り注ぐ究極の破壊。僕が超えなければならないもの。この場所を見て、感じて、改めて自分のなすべきものが見えた。初心を取り戻せたっていうのかな。君のおかげだ。ありがとう。だからこれで遊びは終わりだ。精一杯やってみようと思うから、どうか受け取ってほしい。
なんだこれは。何なんだお前は。 I'm Atomic。は？
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้ผมจะมารีวิวในส่วนของซิด V2 นะครับผมนะ แล้วก็จะมาสอนทำทุกคนด้วยนะครับผมนะ ซึ่งไอตัวในส่วนของ ซิดไอเนี่ยผมไม่ได้หาเองนะ มีคนให้ใน stream นะ ผมก็ต้อง ขอขอบคุณด้วยผมให้เขาแล้วก็ผมก็แลกกับการให้เขาเป็นแอดมินในช่องนั้น1 เดือนนะก็เพื่อกับแลกกับซิดไอนะ ก็คนนั้นก็นั่นแหละ ผมไม่เกย์คนเดิมนะ โอเคมา ผมก็จะมารีวิวกันเลยนะครับผมแล้วก่อนจะไปรีวิวผมขออนุญาตทำก่อนนะผมซึ่งวิธีการทำเนี่ย ให้ทุกคนนะผมมาที่เกาะ summon boss นะตรงนี้นะแล้วให้ทุกคนมาตรงNPC ตัวนี้นะให้ทุกคนนะมาตรงนี้แล้วก็กดไปนะผมจะเจอกับ ที่การเสกบอสนะมันสามารถเสกบอสซิด V2 ได้นะด้านล่างนะล่างสุดเลยจะมีการเสกอยู่2อย่างก็คือใช้เงิน6ล้านแล้วก็1,500 gem นะ แล้วก็ซิดคอกนะก็คือในส่วนของ ผ้าคลุมนะเนี่ยผ้าคลุมอันนี้นะครับผมนะ อ่ะ ให้คนเสกไปเลยนะเสกไอ้เนาะของไอ้ซิดเชียนี่ไปนะเสกไปแล้วผมนะก็จะได้ซิดอย่างนี้นะบอสซิดอย่างนี้ ให้ทุกคนตีไปนะผมโอกาส drop ในส่วนของซิดไออยู่ที่ 0.05%นะแล้วก็ซิดคอกอีก 0.8%นะซึ่งทุกคนนะต้องมีซิดคอกนะครับผมในส่วนของซิดคอกประมาณ 15 อัน แล้วก็ซิดไอ1อันนะครับผม ในการทำนะ ซึ่งซิดคอกก็คือผ้าคลุมอันเนี้ย15 อัน แล้วก็ ซิดคอก1อันนะครับผมซิดไอซิดไอ1อันนะครับผมประมาณนี้ โอเค พอทุกคนได้สองอย่างให้ทุกคนมาด้านบนนะจะเจอกับ ไอ้ซิดนะ ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้จะเจอซิดตรงนี้ ให้ทุกคนนะผมเตรียมเพชรมาทั้งหมด250,000หรือเปล่าวะก็ซิดคอก15แล้วก็ซิดไอ1นะผมก็ เนี่ยผมซิดไอแล้วก็ซิดคอกนะ กดไปเลยครับ อ่ะแล้วก็ได้ละโอเค เดี๋ยวเรามารีวิว skill กันเลยนะครับผมนะ โอเค skill แรกนะผมเป็นการอะไรวะ เป็นการกระทืบพื้นนะผมนะ วันนี้ skill ที่สองนะเป็นการ วับฟันไปมานะผมเนี่ย เป็นการวับฟันไปมาประมาณนี้ เป็นการวับแล้วก็ฟันไปมาประมาณนี้นะ แล้วเมื่อไหร่หยุดวะ เฮ้ย แล้วเมื่อไหร่จะหยุดเนี่ย เฮ้ย แล้วเมื่อไหร่มันจะหยุด โอเค หยุดละ โอเค skill C นะ skill C
リカバリーアトミ。
skill C เป็นการฮิวเลือดนะผม skill V นะ skill V skill V ก็เป็นการใช้ atomic นะครับผมนะ ก็ atomic เหมือน V1 เลยนะ เหมือนจะเพิ่ม damage ขึ้นมานะ แล้วก็วงกว้างขึ้นมั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค ตอนนี้ skill สุดท้ายก็ reload เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมจะมาให้ทุกคนดูเลยนะครับผมนะ ก็ขออนุญาตเปิดเสียงให้ดังหน่อยก็แล้วกันนะผมนะ โอเคมา เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะว่ามันเป็นยังไงนะผมนะ 3 2 1
青君よ、そして知るがいい。地を砕き天をうがつ、我が思考にして究極たる最強無比の一撃を。
โอเคก็มาเนี่ยสำหรับรีวิวการรีวิวซิด V2 แล้วก็การสอนทำแบบเรียบง่ายนะครับผมโอเค ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมโอเคแล้ววันนี้ไปละ บ๊ายบาย